รู้กันไหมว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนโพสต์คลิปบน YouTube ถึงหนึ่งล้านแปดแสนคลิปต่อวัน แล้วก็มีคลิปเจ๋งๆมาให้ได้ดูทุกวัน แต่ถ้าจะให้โดนล่ะ มันต้องมีอะไร
Try out, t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 ry out all day.
ถ้าเกิดบันทึกของผมก็คือการนำเสนอคอนเทนต์หรือว่าเรื่องราวที่ผมรู้สึกเชื่อรู้สึกศรัทธากับมันจริงๆอย่างเช่น คือเราคิดว่าแบบการจะทำอะไรให้คนชอบได้เขาต้องชอบที่เราเป็นแบบนี้มากกว่าเราเป็นแบบที่เขาอยากจะให้เราเป็นผมคิดว่าอย่างนั้นครับ ผมคิดว่าแบบมนุษย์อ่ะมันเกิดมาเพื่อ ลบลายแย่งชิงมันต้องอยู่รอดอะครับผมอะไรที่มันทำให้เรารอดได้มันก็ต้องรอด พูดถึงเรื่องของอาชีพถามว่าทำคลิปเล่นในเน็ตอัปโหลดแล้วเงินจะมายังไงคืออย่างแรกคือพอคุณทำคลิปแบบที่คุณชอบปุ๊บคุณอัปโหลดไปมันโดนใจคนมีคนแชร์มีคนไลค์ทีเนี้ยคุณอาจจะจำเป็นต้องมีที่อะไรของคุณไว้สักที่หนึ่งอ่ะจะเป็นเพจเป็นแฟนเพจก็ได้เพราะว่านี่คือบริษัทของคุณแล้วคุณตั้งบริษัทแล้ว วิธีการได้เงินเนี่ยมันมีอยู่สองทางเป็นแรกคือเป็นนักทำก็จะมีคนมาบอกว่ารับทำไหมครับอันนี้ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่กี่แสนบาทกี่อะไรบาทก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งเขาก็จะเรียกคุณว่า content provider ก็คือคนที่มีคอนเทนต์ในตัวเองอ่าถ้าเกิดว่าอยากมาพูดถึงเรื่องความรู้คุณธรรมความจริงเขาก็จะมาหา <laughs> เรามีหรือถ้าเกิดนึกถึงแบบความห่ามความสุดโต่งความบ้าเขาก็จะไปนู่นเฟสเฟ่อ่าพอคุณทำอะไรจนมันมีลายเซ็นหรือมีนิยามของคุณเองอ่ะคุณก็จะเป็นเจ้าของคอนเทนต์นั้นเชื่อผมนะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจปุ๊บมันจะมีทางที่จะมาหาคุณเองเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ผมมีความเชื่อว่าตอนนี้คนหลายคนอยู่กับหน้าจอมากกว่าอยู่กับทีวีอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีบริษัทอยู่ในอากาศที่คุณแล้วมันอยู่ที่เมื่อไหร่คุณจะเปิดเท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาอาจารย์คำป้อนต่อครับ อาจารย์คำป้อนเป็น อาจารย์ที่สอนทำแอนิเมชัน อาจารย์คำป้อนคือเป็นอาจารย์ที่ทำแอนิเมชันเรื่องก้านกล้วยอะครับเราจะแบบ ไปเรียนกับอาจารย์เขา
พี่คำป้อนคมพิน animator มือหนึ่ง เคยร่วมงานกับสตูดิโอดังระดับโลก เป็นผู้กำกับ ผู้ดูแลหนังแอนิเมชันชื่อดังของเมืองไทย ก้านกล้วยและเอ็กโค เป็นอาจารย์และเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้รู้ด้านแอนิเมชัน
คือผมได้รับโจทย์มาว่าให้ทำเป็นคลิปอะครับ สิบห้าถึงสามสิบ
อืม
วินาที
อืม
คือผมก็เลยคิดว่าผมจะทำเป็นแอนิเมชันดีกว่า
ครับสื่อแอนิเมชันพื้นฐานมันคือการทำให้เสมือนกับมีชีวิต ของที่ไม่มีชีวิตทำให้ดูเป็นมีชีวิต ส่วนเทคนิคของบอมเนี่ยในเบื้องต้นก็คงทำเป็นเหมือนกับ hand draw animation หรือบางทีเขาเรียกว่า traditional animation คือ animation แบบดั้งเดิมนะฮะนะซึ่งพี่ก็มีอุปกรณ์นะฮะคือบอมสามารถที่จะเขียนลงบนคอมเลยก็ได้
ครับ
นะแต่ว่าวันนี้พี่จะลองแบบเราเริ่มที่พื้นฐาน ลองเขียนที่กระดาษเนี่ย
ครับผม
นะฮะ การทำแอนิเมชันคือการจำลองชีวิต เพราะฉะนั้น animator เราต้องเป็นเหมือนกับนักแสดง
ครับ
เราต้อง action
เอาเป็นนอนเลยครับ
มีนอนนะ นอนแล้วกลิ้งนะ
ใช
นอ่นแล้วกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยลองกลิ้งนะเรามากลิ้งกันนะ กลิ้ง คือเราต้องพยายามแบบนะให้ร่างกายมันรู้สึกว่าเออเนี่ยนี่คือ action ที่เราจะทำ
คือมันเป็น เป็นเหมือนนิสัยหมีนะใช่ไหม
อ่าใช่ระหว่างที่ร่างกายเรากลิ้งไปเนี่ยเราก็เริ่มคิดว่าอ๋อเวลากลิ้งเนี่ย ส่วนไหนของร่างกายมันเคลื่อนก่อน เราจะเอาความรู้สึกตรงนั้นนะไปใส่ในรูปภาพ โปรเจกต์ยาวเท่าไหร่
สิบห้าถึงสามสิบวิครับ
สิบห้าถึงสามสิบวิเราตั้งใจจะทำสิบห้าหรือสามสิบ
อยากจะทำให้สามสิบอะครับ
อ่า
เพราะผมกลัวสิบห้าจะแบบสั้นไป
แอนิเมชันเนี่ยมันตกอยู่ประมาณ สิบสอง ภาพต่อวินาที สามสิบ วิก็ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่ารูปมั้งสามร้อยห้าสิบรูปนะคือพี่ว่านะบอมทำสามนาทีก็ได้
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาสามสิบวิให้รอดก่อน
โอเค รอติดตามชม ในแง่ของแอนิเมชันจริงๆอ่ะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ามาลองทำจริงๆแล้วสนุกครับ เราสามารถที่จะเรียกว่าเราสร้างชีวิตขึ้นมา ได้จากภาพวาดของเรา
ก็ได้ความรู้ มากเลยครับ เพราะว่าไม่เคยไม่เคยเรียนมาก่อน สำหรับภารกิจนี้นะครับ ผมว่า มันยังไงต้องทำให้ได้ครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมชื่อบอมครับกสิดิตประสิทธิ์ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่มหาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับ ชั้นปีสี่คณะคหกรรมศาสตร์ครับ ผมเรียนทำอาหารครับ แต่ว่าชอบวาดรูป แล้วผมได้รับโจทย์ในการลองดีครับ ให้ทำเป็น Clipper ครับ ผมเลยคิดว่าผมจะทำแอนิเมชันครับ มาเสนอพวกพี่ๆครับ อยากให้พี่ๆพิจารณาให้หน่อยนะครับ ผม
ก็เรามี choice สอง choice ก็คือให้ทำ teaser คลิป สิบห้า วินาทีกับ สามสิบ วินาที
ครับ
บอมเลือกทำอันไหนครับ
ผมเลือกทำสามสิบวิอะครับ ก็แบบทำให้มันสุดไปเลยดีกว่าฮะ ดีกว่าทำแค่สิบห้าวิ
ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
ก็พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับผม ไอเดียของผมอะครับ เหมือนจะเป็นการแบบเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า จุดเริ่มต้นของเพจอะครับ ว่าเริ่มมายังไง สิ่งที่ผมต้องการจะบอกนะครับ ก็คือแบบเหมือนหมีอะครับ ตอนแรกอยู่ในกรอบใช่ไหมครับ แล้วพอทำเป็นแอนิเมชันเนี่ย หมีก็จะออกมานอกกรอบ หมีจะปีนขึ้นมาจากกรอบอะครับ แล้วก็จะมาออกมาขยับได้ จะออกมาโลดแล่นแบบ ก็คือเหมือนเป็นการลองดีทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำอะครับ
ครับก็ทาง OKMD ก็ขอขอบคุณบอมที่กล้าคิดนะครับแล้วก็กล้าลองดีครั้งนี้ก็คงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของบอมความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็พยายามหาจุดที่เป็นจุดแตกต่างหรือว่าเป็นจุดเด่นของตัวเองนี้ ตรงนี้มีความสำคัญมากสำหรับการทำงานในลักษณะแบบนี้บอมก็คงจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่มืออาชีพต่อไป ผมคิดว่า คนดูก็จะเป็นผู้ที่ให้คำตอบว่าสิ่งที่บอมได้จัดทำขึ้นมาในลักษณะของคลิปจะได้รับ การตอบรับมากน้อยแค่ไหนประสบความสำเร็จอย่างไรครับ
ตื่นเต้นดีครับ คือคือพี่เขาดูแบบดุๆหน่อยอะฮะ แต่ว่าเขาก็แบบรับผลงานเราได้แล้วก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แค่ลุ้นนะครับ ให้คนดูเขาชอบแบบผลงานเราครับ ให้คลิปมันไปทำหน้าที่แทนเราดีกว่า แล้วก็ได้แต่รอแล้วครับ
ถึงการ present ครั้งแรกของบอมจะมีคอมเมนต์มากมาย คลิปต้องมีแก้หลายที่จากการขาดประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง แต่ก็ทำให้บอมได้เรียนรู้การทำงาน clipper ถือเป็นการลองดีที่ได้ความรู้สึกดี ๆ กับประสบการณ์ clipper ครั้งแรกของเด็ก Social คลิปแรกในชีวิตของบอมจะโดนใจและถูกส่งต่อไปมากแค่ไหน อันนี้ต้องลองดูกัน ถ้าชอบก็ไลค์ ถ้าใช่ก็แชร์ คราวหน้าจะเปลี่ยนความชอบเป็นงานที่ใช่ จะเป็นอะไรต้องตามดู มาลองดีกัน
Try out, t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 ry out all day.